ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ อะไรผิดปกติไหมคะตอนนี้ค่ะ เราเพิ่งไปเล็มปลายมันมา หน้ามาค่ะหน้ามา หน้ามานะคะหน้ามา แอะไม่ใช่หน้ามา วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมา ต่อ อี พี สอง อี พี หนึ่งเราเฟลไปใช่ไหมคะ อี พี นี้ไม่เฟลแน่นอน เราก็ได้ทำเขียนไปสี่ข้อแล้วเหลืออีกข้อสุดท้ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาระบายสีด้วยนะคะ ไม่รู้จะเฟลอีกหรือเปล่านะคะ นี่ ข้อที่ห้านะคะ สร้างความ สนุกสนาน ลด ความ ตึงเครียด ตึงเครียด ไม่ต้องเครียดหรอกค่ะ เครียดมากเลยตอนนี้ แน่นอนว่าประโยชน์การดูหนังนั้นคือ การบันเทิง มันไม่ติด <laughs> ฉันชักว่าฉันไม่ไหวกับเธอแล้วนะ ได้ รับ ความบันเทิงเขียนแค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเอาสีก่อนนะ โอเคค่ะ เอาสีมาแล้วค่ะ นี่กระเป๋าเรา โอเคเดี๋ยวเราจะรีบๆระบายเลย โอ๊ย ระบายสีเป็นเด็กปหนึ่งเลย ช่างมันเถอะ เราว่าทำได้ เด็กปหนึ่งยังระบายสวยกว่าเราเลยทุกคน ว่าไหม ไม่ต้องแต่งอะไรมากหรอกแค่นี้ก็เสร็จ เสร็จ แต่เพิ่มสีเหลืองนิดนึง เพื่อความ เสร็จแล้วปหนึ่งเลยนี่ ก็คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ได้ไปก่อนละ เห็นไหมบอกแล้วไม่เฟล น่าจะมี อี พี สามอีกนะทุกคน น่าจะไม่ปีนั่นแหละ เดี๋ยวถ้ามีค่อยมาถ่าย